3 ราศีบุญเก่าหนุนนำ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ในไม่ช้า การงานโดดเด่นน่าจับตามอง น้อมกราบคติธรรมคำสอนพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและกัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้ Sasomboon_channel ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆในหัวข้อ 3 ราศีบุญเก่าหนุนนำ ได้โชคลาภก้อนใหญ่ในไม่ช้า การงานโดดเด่นน่าจับตามอง ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่าน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sasomboon_channel ด้วยนะคะ 22 เมษายนนี้ ดาวเกตุมีการโยกย้ายราศี จะส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้ง 12 ราศี มีการเปลี่ยนแปลงไป แต่จะมีเพียง 3 ราศีเท่านั้น ที่ดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากบุญเก่า พยากรณ์ระหว่างวันที่ 21 ถึง 27 เมษายน พุทธศักราช 2567 จะมีราศีใดบ้าง ท่านผู้ฟังมารับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ราศีแรก ราศีเมษ คนที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม การงานในช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยแบบจริงจัง เหนื่อยแบบไม่มีสแตนอิน แต่ก็จะได้ผลลัพธ์ที่คุ้มค่ามาก ครูบาอาจารย์ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการไถ่ชีวิตสัตว์ โดยเฉพาะสัตว์ที่กำลังจะถึงฆาตจะได้อานิสงส์แรงนัก ด้านการเงินจะเริ่มค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆเกี่ยวกับการเงินจะดีที่สุด ด้านความรัก คนมีคู่ยังสามารถครองรักกันได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหาอะไร คนโสดกำลังจะมีคนตีเนียนเข้ามาขายขนมจีบคุณอยู่ในไม่ช้า ราศีต่อไปราศีพฤษภ คนที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน การงานช่วงนี้ดวงการงานกำลังรุ่ง งานกำลังประสบความสำเร็จทำอะไรก็ดีไปหมด ครูบาอาจารย์ท่านขอแนะนำให้ชาวราศีพฤษภทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างเพื่อเสริมดวง เช่น การเติมน้ำมันตะเกียง การถวายหลอดไฟ การถวายปัจจัยค่าไฟให้วัด การเงินในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภควรเน้นการออมเงินมากกว่าการลงทุน เพราะยังไม่มีเกณฑ์ได้ลาภในช่วงนี้ ด้านความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์มั่นคง แม้ว่าจะมีการทะเลาะกันบ้าง คนโสดช่วงนี้มีเสน่ห์จึงมีคนเข้ามารักมาชอบ ราศีสุดท้าย ราศีเมถุน คนที่เกิดวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม การงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง แต่จะก้าวหน้าเพราะน้ำพักน้ำแรงและความสามารถล้วนๆ ดวงชะตาเรียกว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมาก จากดินสู่ดาวเลยก็ว่าได้ ด้านการเงินแม้ว่าตอนนี้คุณจะกำเงินสดไว้ในมือ แต่ควรวางแผนการเงินให้ดี เพราะจะมีรายจ่ายหนักๆเข้ามา ในช่วงนี้ทางที่ดีควรวางแผนการเงินไว้ก่อนจะดีที่สุด ด้านความรัก คนมีคู่ ความรักความสัมพันธ์แม้ว่าจะไม่หวานชื่น แต่ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหน คนโสดมีโอกาสได้พบรักต่างวัยในช่วงนี้ ราศีกรกฎ คนที่เกิด 15 กรกฎาคม ถึง 16 สิงหาคม การงานมีเกณฑ์หนักใจ เพราะได้รับผิดชอบงานบางอย่าง งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะมาพร้อมโจทย์ยากๆ ให้คุณต้องแก้ไข ครูบาอาจารย์ท่านให้คำแนะนำว่า ให้ทำบุญบริจาคโลงศพหรือผ้าดิบเพื่อแก้เคล็ด การเงินในช่วงนี้มีเก็บรับทรัพย์ล่ำซำ หากวางแผนนำเงินไป พัฒนาต่อยอด จะทำให้ฐานะทางการเงินคุณขยับขึ้นไปอีกขั้น ด้านความรัก คนมีคู่แม้ว่าความสัมพันธ์จะจืดจางไปบ้าง แต่ก็ยังอยู่เคียงข้างกันไม่ห่างไปไหน คนโสดยังต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักใหญ่ๆค่ะ ราศีสิงห์ คนที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคม ถึง 16 กันยายน การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จ หลังจากที่ต้องเหนื่อยและพบเจออุปสรรคมาอย่างยาวนาน ดวงชะตาดีขึ้นมาก หากคิดหวังสิ่งใด ในเรื่องการทำงานจะมีโอกาสสมหวังดังใจหมาย ครูบาอาจารย์ท่านให้คำแนะนำว่า ควรไหว้พระปางสมาธิเพื่อเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์ได้ลาภจากความอุตสาหะหมั่นเพียร ส่วนโชคลาภมีโอกาสได้นิดหน่อย ด้านความรัก คนมีคู่มีความสุขแบบพอดีพอดี แถมมีเกณฑ์วางแผนอนาคตครอบครัวร่วมกันอีกด้วย คนโสดกำลังจะมีคนเข้ามารักมาชอบในไม่ช้า ราศีกัน คนที่เกิด 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม การงานช่วงนี้คุณต้องเหนื่อยมาก เพราะต้องรับผิดชอบงานบางอย่าง ครูบาอาจารย์ท่านให้คำแนะนำว่า ให้คุณทำบุญถวายสังฆทาน แล้วเลือกใส่ของใช้ที่จำเป็นสำหรับพระภิกษุสงฆ์ไปถวายเพื่อเสริมดวง การเงินมีเกณฑ์หมดเงินเพื่อซื้อของที่คุณปรารถนา อยากเป็นเจ้าของมานาน แต่ไม่ถึงขั้นการเงินติดขัดหรือเดือดร้อนอย่างแน่นอน ความรัก คนมีคู่ คนรักคอยผลักดันและส่งเสริมคุณในทุกๆด้าน คนโสดมีเกณฑ์มีคนเข้ามาทำความรู้จัก แต่มีเพียงแค่ผิวเผินเท่านั้น ราศีตุลคนที่เกิด 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงานมีเกณฑ์เจริญก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงาน หากทำงานใดในขณะนี้ งานนี้ก็มีโอกาสสำเร็จสมใจมุ่งหมาย การงานโดยรวมถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมามาก ชีวิตจะก้าวไปข้างหน้าแบบไม่มีอะไรมาขวางแล้ว การเงินกว่าจะได้เงินมาต้องเหนื่อยต้องต่อสู้ ฝ่าฟันถึงจะได้มา แม้ว่าช่วงนี้การเงินจะคล่องตัวแต่ไม่ควรประมาท ด้านความรัก คนมีคู่สำหรับคู่ที่รักกันใหม่ๆ ช่วงนี้ความรักหวานยิ่งกว่านมข้นหวาน คนโสดมีคนกำลังเข้ามาใกล้ชิดคุณในช่วงนี้ ราศีพิจิก คนที่เกิด 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงานช่วงนี้ผลงานของคุณจะโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามองมากๆ งานที่คุณทำจะเริ่มทยอยสำเร็จทีละงาน แต่หากคุณคิดหวังในเรื่องงานใหญ่จะต้องอดใจรอต่อไปอีกสักพัก ด้านการเงินค่อนข้างมีเสถียรภาพมาก เพราะคุณรู้จักเก็บรู้จักใช้ ส่วนถ้าใครจะถามหาเรื่องโชคลาภ บอกได้เลยว่าจะมีเข้ามาแบบพอหอมปากหอมคอ ด้านความรัก คนมีคู่ คุณและคนรักยุ่งกับเรื่องงานจนทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันและกัน คนโสดมีเกณฑ์มีคนมารัก แต่อายุจะแตกต่างกันพอสมควร ราศีธนู คนที่เกิดวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 13 มกราคม การงาน อุปสรรคปัญหาจะค่อยๆคลี่คลายไป ความสำเร็จที่คุณรอคอยจะค่อยๆเกิดขึ้นทีละน้อย ครูบาอาจารย์ท่านให้คำแนะนำชาวราศีธนู ให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการช่วยเหลือคนชราผู้ยากไร้ เพื่อเป็นการเสริมดวงชะตา การเงินไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน เพราะคุณเป็นคนบริหารเงินเป็น แต่เรื่องลาภฟลุกๆยังไม่ค่อยโดดเด่นนัก ความรัก คนมีคู่ยังอยู่ด้วยกันและรักกันร่มเย็นเป็นสุขดี ความสัมพันธ์พัฒนาไปข้างหน้าเรื่อยๆ คนโสดมีโอกาสสูงมากที่จะได้สละโสดในช่วงนี้ ราศีมังกร คนที่เกิดวันที่ 14 มกราคม ถึง 12 กุมภาพันธ์ การงาน ความสำเร็จจะค่อยๆฉายแววทีละนิด โดยเฉพาะงานใดที่คุณตั้งใจทำมานาน จะมีโอกาสประสบความสำเร็จสมหวังทุกประการ ครูบาอาจารย์ท่านให้คำแนะนำว่า คุณควรทำบุญบริจาคข้าวสารอาหารแห้งแก่ผู้ยากไร้เพื่อเสริมดวง ด้านการเงิน ช่วงนี้การเงินดีเพราะมีรายได้เข้าเรื่อยๆ ส่วนลาภแบบฟลุกๆในช่วงนี้อย่าเพิ่งหวัง ความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์แปรเปลี่ยนจากคนรักเป็นเพื่อนที่แสนดี คนโสดหากรักใครก็อย่าเพิ่งรีบจู่โจม เพราะยังไม่มีเกณฑ์สมหวัง ราศีกุม คนที่เกิดวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ด้านการงาน แสงทองส่องประกายเข้ามาในชีวิต ช่วงนี้เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างมาก หากต้องการย้ายงานย้ายตำแหน่งจะสมหวังดังปรารถนา การงานมีความก้าวหน้าไกลเกินฝัน การเงินมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาในช่วงนี้ ปัญหาการเงินที่เคยทำให้หนักใจจะค่อยๆคลี่คลายไปในไม่ช้า ด้านความรัก คนมีคู่ความสัมพันธ์รักค่อยๆดีขึ้นตามลำดับ ต่างคนต่างรักและดูแลกันเป็นอย่างดี คนโสดมีคนหวังจะขโมยหัวใจคุณในช่วงนี้ ราศีมีน คนที่เกิดวันที่ 14 มีนาคมถึง 12 เมษายน ด้านการงานช่วงนี้คุณต้องรับภาระหนักทั้งงานราษฎร์และงานหลวง ควรกระจายงานให้คนอื่นทำบ้าง ด้านการเงิน ควรเน้นในเรื่องของการออมเงินเป็นหลัก เพราะจะมีค่าใช้จ่ายที่หนักหน่วงในไม่ช้า แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะชาวราศีมีนจะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ด้านความรัก คนมีคู่แม้จะไม่ได้ใกล้ชิดกันตลอด แต่ความสัมพันธ์ยังมั่นคงเหมือนเดิม คนโสดมีโอกาสได้พบรักกับคนที่อายุต่างกัน แต่เรื่องอายุไม่ใช่ปัญหาสำคัญสำหรับเรื่องความรักแต่อย่างใด อย่างไรก็ตาม เรื่องที่ได้นำเสนอไปก็เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง อย่าหลงงมงาย โปรดมีสติในการใช้ชีวิต หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องที่นำเสนอจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย เพื่อจะใช้ในการวางแผนชีวิตของท่านในช่วงนี้ หากท่านผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวที่ Sasomboon_channel นำเสนอ ฝากท่านผู้ฟังกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ Sasomboon_channel ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ Sasomboon_channel ต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ